สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมย์ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ หายไปสามวันนะคะ คลิปยาวไม่ได้ลงค่ะทุกคนเมย์ทำธุระอยู่นะคะ วันนี้มีของมาอวด <laughs> นี่ค่ะ เห็นกันชัดไหม สีชมพูเลยนะคะทุกคน เป็นตะกร้าเก็บเห็ดนะคะ เมย์ไปสอยมาค่ะทุกคน ราคาเต็มของมันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า โครนเกือบ สี่ร้อย โครนเห็นไหมคะ แต่วันนี้มันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน เมย์ก็ได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โครนนะคะ มันเป็นตะกร้าพลาสติกนะคะทุกคนคือเห็นไหม มันพอดีมาก เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเมย์ก็จะรู้นะคะว่าเมย์ยังขับรถยนต์ของที่นี่ไม่ได้ขับได้แต่มอเตอร์ไซค์เมย์ก็ต้องหาตะกร้าที่มันพอดีกับมอเตอร์ไซค์เมย์นะคะ แล้วใบนี้คือมันพอดีมากๆ และที่เมย์ชอบที่สุดก็คือสีของมันนะคะ มันเป็นสีชมพูอะทุกคนมันสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ เมย์หายไปสามวันก็คือไม่ได้ลงคลิปยาวนะคะ ทุกคนคือเมย์ยุ่งจริงๆนะคะ แต่ว่าเมย์ก็ลงรูปลงคลิปสั้นให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะ ส่วนรูปที่ถ่ายยังไม่หมดนะ ทุกคนยังเหลืออีก สองสาม ชุดนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทยอยส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เข้ามารายงานตัวคลิปยาวนิดนึง ไม่อยากจะหยุดลงคลิปยาวนะคะ แต่มันมีความจำเป็นจริงๆค่ะ เพราะว่าธุระเยอะทำหลายอย่างมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ส่วนตัวเมย์เมย์สบายดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ปลื้มมากๆเลยปลื้มกับตะกร้าเก็บเห็ดเมย์เนี่ยค่ะเมย์อยากให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะ อืม ชัดพอไหมคะทุกคนคือเมย์ยังสับสนอยู่กับอยู่กับกล้องนะคะ จะมองฝั่งนี้หรือว่าจะมองฝั่งนี้ดีนะคะ เดี๋ยวเมย์จะกลับมาลงคลิปยาวแบบปกติแล้วนะคะ วันละหนึ่งคลิปนะคะ ส่วนคลิปสั้นแล้วก็รูปภาพอะไรก็ยังลงปกติเหมือนเดิมนะคะ เมย์จะบอกว่า สองสาม วันนี้อากาศแย่มากนะคะ ทุกคนฝนตกนะคะ แต่คือคิดในสิ่งที่ดีนะคะ ปีนี้มีความรู้สึกว่าเห็ดจะมาเร็วค่ะทุกคนก็เลย เตรียมตัวตะกร้าไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนมีดเก็บเห็ดเมย์ได้มาแล้วนะคะ เหลือแต่ตะกร้าค่ะทุกคนตะกร้าก็ได้มาพร้อมแล้วนะคะ ทุกคน ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าเพิ่งหายไปไหนนะทุกคนคือรอคลิปเก็บเห็ดของเมย์นะคะ เมย์จะบอกว่าที่ประเทศนอร์เวย์เห็ดมันอาจจะมาช้ากว่าประเทศอื่นนะคะ ซึ่งเมย์ได้ไปดูของหลายๆเพจอย่างอายกตัวอย่างเช่นเพจของเออพี่จอยนะคะสไปออสเตรียก็คือเมย์ไปเห็นพี่เขาเก็บเห็ดมาเห็ดออกแล้วนะคะทุกคน แต่ที่เนี่ยเห็ดยังไม่ออกนะคะ ส่วนผักกูดอะคือมันใหญ่แล้วทุกคนแล้วมันก็เริ่มเป็นแบบแก่แล้วนะคะ ก็คือเก็บมากินก็ไม่อร่อยเหมือนตอนที่มันออกใหม่ๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เข้ามาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าคลิปยาวไม่ได้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปยาวจะกลับมาลงแบบ ปกติแล้วนะคะ ขอเวลาเมย์หน่อยนะคะ เวลาร้อนมาทีไรเนี่ยคือแบบมีอะไรทำหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะกลับมาลงคลิปปกติเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครดูคลิปจนจบนะ คอมเมนต์มาบอกเมย์หน่อยนะว่าเมย์พูดอะไรในคลิปบ้างนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมย์ไว้นะคะ เมย์บอกได้เลยว่าเก็บเห็ดปีนี้ป่าแตกแน่ๆค่ะ เพราะว่าตะกร้าสีชมพูของเมย์นะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน พูดไม่เก่งแต่ก็อยากจะพูดนะคะ คอยติดตามเมย์ไว้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณนะที่รับชมจนจบค่ะ